สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องป้องไปสบายดีกันสุขสุขคนพี่น้อง ทักทาย FC นะคะอันเป็นที่รักและคิดถึงสุขสุขคน มื้อนี้ยายบลเฮ็ดอีหยัง มื้อนี้ยายบลจะมีการทำ อีหยังอะไรพี่น้องนี่ไหมเบิ่งเบิ่งเด้อ ยายบลจะ ยายบลสี ห้อยอันนี้ใส่ เข้าฤาษี เข้าฤาษีใส่ เฟื่องฟ้าคุ้มเฟื่องฟ้าพี่น้อง แล้วก็ จะเพาะให้เขาติด จะเพาะให้เขาติดให้เขาอยู่โตแล้วก็จะเอาออกไป ไว้ด้านหน้าโชว์หน้าร้านขายน้ำของลูก นี่แหละอัน พี่เห็นบ่ยายบลขยายออกมาพี่น้องก็คือแบบว่าที่เขาห้อยไว้เพาะไว้มันหลายแล้วนะคะมันหลายแล้วก็เลยจะ เอามา ขยายพันธุ์แล้วก็ ประดับประดาตกแต่งนู่นนี่นั่นเนาะพี่น้องให้มันดูสวยงาม ให้มันดูสวยงามโอ้ยยายบลบ่ได้เอาไม้มาพี่น้อง เป็นหยังจังค่อยบ่ชอบติดไมค์ก็บ่รู้เด้อ มันลืมข้าวว่าแม่นเนาะพี่น้องลืมข้าว ลืมข้าวมีอยู่ไม้ก็ได้ซื้อมาแล้ว อัน FC ก็ว่าอยู่ ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ชอบติดไมค์พะนะ FC ว่าให้ยายบลว่าไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ชอบติดไมค์ มันลืมมันแล้วพี่น้องซื้อมาแล้วไมค์ก็ซื้อมาแล้วแต่หังลืม ลืม เขาจะมัดแบบไหนก็คือมัดไปตาม มันจะมีโค้งเหล็กของมันพี่น้อง จะมีโค้งเหล็กของมันอยู่ เมื่อคืนนี้เนาะพี่น้องเมื่อคืนนี้ ยายบลก็ได้คุยมีโอกาสได้คุยกับ FC จากต่างประเทศ เพิ่นโทรมาคุยนำหนึ่งเพิ่นก็สอบถามเรื่องที่ดินนะคะก็สอบถามเรื่องที่ดินสองเพิ่นก็สอบถามเรื่อง เงินคืนของประกันสังคมนะคะก็ได้คุยกัน ได้ให้คำแนะนำกันแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันหลายๆอย่างนะคะ FC อยู่ต่างประเทศพี่น้อง เพิ่นโทรมา คืนนี้เนาะก็เลยคุยกันหลายๆอย่างเพิ่นก็ถามว่ายาย ฉันก็ได้เฮ็ด งานอยู่ก่อนที่มาอยู่เมืองนอกได้เฮ็ดงานอยู่เมืองไทยประมาณ12ปี ประมาณ12ปี ก็ได้ส่งประกัน สังคมมาตลอด จนว่าเซาเฮ็ดแล้วก็ได้มาได้สามีแล้วก็มาเปลี่ยนแปลงการ อยู่นอกก็เลยมาอยู่เมืองนอกว่าซั่น ตอนนี้อายุยังบ่ถึง55สิมีโอกาสได้อยู่บ่ ได้นะคะพี่น้องได้ ถ้ากลับขึ้นมาแล้วก็มาเดินเรื่องมาเช็คสิทธิ์เบิ่ง ถ้าผู้ใดเช็คบ่เป็นนะคะเข้าไปที่SSO เด้อพี่น้องแอปมันจะเป็นแอปของประกันสังคมโดยตรง มันจะเป็นแอปประกันสังคมโดยตรงนะคะ SSO ประกันสังคม เช็คสิทธิ์ ของผู้ประกันสังคมเฮาพิมพ์เข้าไป search เข้าไปแล้วก็ โหลดมานะคะโหลดแอปตัวนั้นมาแล้วก็ เฮามาสมัครข้อมูล สมัครการเข้าใช้หรือว่าสมัคร เช็คข้อมูลนะคะพี่น้อง สมัครแบบใด เฮาก็จะกรอก วันเดือนปีเกิดของเราชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเนาะแล้วก็ใส่หมายเลข13หลักของบัตรประชาชน แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์รหัสยืนยันตัวตน รหัสนี่ถ้าผู้ใดจำบ่ได้เราก็ตั้งเอาเด้อตั้งเอาเป็นรหัสแบบนั้นแบบนี้เขาจะบอกมาอยู่ดอกว่าให้ใส่รหัสจังซั่นจังซี่เฮาก็ใส่ตามที่เขาบอก หลังจากนั้นเฮาก็เข้าไปดูนะคะพอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เข้าไปเช็คสิทธิ์นะคะมันจะมีมาตราโน่นนี่นั่นนะคะคุณอยู่ในมาตราเท่าไหร่มาตรา33มาตรา39มาตรา40คุณจะดูเงินประเภทไหน จังเฮาเคยเฮ็ดงานแต่ว่า เฮาเคยเฮ็ดงานแต่ว่าอายุงานเฮาอ่ะ ไม่ได้ส่งครบชราภาพหรือว่าเกษียณนะคะเกษียณอายุในการทำงานคือ60ปี เฮาบ่ได้อยู่ถึงตรงนั้นแต่เฮา เคยเฮ็ดงานบริษัทเฮ็ดงานโรงงานแล้วก็ เคยประกันตนเสียประกันสังคม นะคะพี่น้องเฮาก็เข้าไปเช็คตรงว่า อีหยังล่ะ ขอสิทธิ์ ขอสิทธิ์ เงินชราภาพ ขอสิทธิ์ เงินชราภาพนะคะเข้าไปตรงนี้ บัดนี้มันก็จะขึ้นชื่อเฮานะคะกรอกหมายเลขบัตรประชาชนเฮาเข้าใส่ มันก็จะขึ้นชื่อเฮาแล้วมันสิมีเลย มันสิมี ข้อมูลของเฮาว่าเคยเสีย ประกันสังคมมาเท่าใดมีเงินสะสมเก็บอยู่นั่นเท่าใดนะคะมันก็จะมีขึ้นให้เฮาเห็นอันนี้คือขั้นตอนแรกที่เราจะเช็คดูว่าเรามีสิทธิ์ไหม นะคะทุกคนบัดนี้มีคนถามมาว่า ถ้าสมมติว่าเฮาเคยส่งแล้ว เฮาบ่ได้ไปเอาเฮาปล่อยจนถึง60ปีเฮาสิได้เงินเป็นก้อนหรือได้เงิน เป็นรายเดือนของบำนาญอันนี้ยายบลผัดบ่ได้ถามพี่น้องก็ต้องขอโทษหลายๆ อันยายบลก็บ่ได้อ่านรายละเอียดปานใดดอกก็คือยายบลก็สนใจเรื่องของตัวเอง มาตราของตัวเองเนาะ ก็รู้เฉพาะมาตราของตัวเองนี้ดีนะคะแต่ว่า มาตราอื่นยายบลก็บ่ได้นั่นปานใดเพราะว่าเฮาบ่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องตรงนั้นแต่ว่าก็เอาความรู้แบบพอคร่าวๆนะคะมาให้กับ FC ได้เข้าไปเช็คเบิ่ง สำหรับคนที่นะคะคนที่เคยทำงานเสียประกันสังคมมาแล้วอายุครบ55ปีเราสามารถไป กรอกเอกสารยื่นขอสิทธิ์เงินคืนของผู้ประกันตน เงินคืนชราภาพของผู้ประกันตนได้เงินเป็นเงินบำเหน็จมานะคะพี่น้องเป็นเงินบำเหน็จเด้คือเงินก้อนเด้ คือเป็นเงินก้อน แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครทำงานส่งมาเรื่อยๆเรื่อยๆ จนณปัจจุบันนี้อายุครบ60นะคะ แล้วเฮาบ่เฮ็ดงาน นะคะหยุดทำงานแล้วเราก็ ไปขอเงินคืนนะคะขอสิทธิ์ เงินคืน ชราภาพจากผู้ประกันตนอันนี้จะได้เป็นเงินบำนาญนะคะพี่น้องเป็นเงินบำนาญนี่คือเขาก็จะ เฉลี่ยแหละว่าเงินเราส่งเยอะไหม ต่อเดือน เรามีเงินเก็บอยู่ในหันหลายบอเขาก็จะคำนวณให้เราแล้วก็ส่งให้เราโอนเข้าบัญชีให้เราเป็นรายเดือนกินไปจนกว่าเฮาจะตาย นะคะพี่น้อง บัดนี้ถ้าสมมติว่าอันนี้เงินบำนาญก็คือมันก็ดีอย่างนะเงินบำนาญมันก็จะมีกินไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะตายถ้าเฮาบ่ตายง่ายมันก็ดีแต่ถ้าเฮา60พอ60ปีเฮาอยู่ได้บ่พอ 2-3 ปีเกิดเฮาตายก็คือศูนย์นะคะเฮาก็ได้เท่าที่ ตอนที่เฮามีชีวิตอยู่ มันก็ดีอันนี้คือประกันสังคมเขาก็มีข้อดีข้อเสียเหมือนกันนะคะเอาเงินจากคนที่ตายเร็วเอาไปให้คนที่ตายช้า <laughs> เงินคนที่ตายช้า ได้เงินของคนที่ตายเร็วอันนี้ก็คือมันก็หยวนหยวนคือประกันสังคมก็เขาเฉลี่ยตรงนี้นะคะพี่น้องถ้าทุกคนตายช้าเบิดเขาก็เจ๊งละเขาก็คงบ่มีเงินหมุนละแต่ถ้าทุกคนตายเร็วเบิดเขาก็ อู้ฟู่เลยล่ะแม่นบ่เงินในกองทุนก็คือจะ เยอะมากมายก่ายกองเลยแหละ คนทั่วประเทศเนาะ คนทั่วประเทศเนาะที่เฮ็ดงานทุกคนก็ต้องทำงานแม่นบ่ กะ มันก็ต้องมีทำงานให้กับบริษัทหรือว่าโรงงานนู่นนี่นั่นที่มีประกันสังคมมีประกันตน นั่นล่ะพี่น้องมันก็ดีอย่างหนึ่งที่ว่า เฮาไปทำงานตอนที่เฮาทำงานอยู่น่ะเฮาเสียประกันสังคมในการเจ็บป่วยรักษาฟรี เกิดอุบัติเหตุในการทำงานหรือว่า เรา ไปประสบอุบัติเหตุแล้วทุพพลภาพจังซี้เฮาก็จะได้เงินกินไปจนอายุ จนเฮาเบิดอายุจนเฮาตาย อันนี้ก็คือเป็นการดีสำหรับผู้ประกันตนนะคะ มันจะมีหลายอย่าง สูญเสียความ สามารถ แบบว่าแขนขาขาดผู้พิการประกันตน ทุพพลภาพเกิดรถชนรถล้มอุบัติเหตุป่วยติดเตียง หรือว่าป่วย แล้ว เป็นผู้ป่วยติดเตียงเฮ็ดหยังบ่ได้จั่งซี้ก็จะได้เงินคือกันนะคะสำหรับผู้ประกันตนทุพพลภาพ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเฮาบ่ตายบ่หยัง แต่ว่าเฮาทำงานจนครบอายุ60ปี มันก็จะมีเงินชราภาพเงินบำนาญให้เรากินไปจนตายจั่งซี้แต่ว่าสิมากน้อยก็ขึ้นอยู่ที่ว่าฐานเงินเดือนของเราด้วย นะคะพี่น้อง แต่สำหรับจังยายบลนี่ตอนนั้นก็คือพนักงานเงินเดือนขั้นต่ำนั่นแหละพนักงาน เงินเดือน รายวันขั้นต่ำค่าจ้างขั้นต่ำก็คือ300ตอนนั้นมันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆจากเท่าใดล่ะ ยายบลเฮ็ดตั้งแต่ปี40เนาะจนมาปี54ยายบลจั่งค่อยได้เซาเฮ็ดแล้วก็ มาเฮ็ดต่ออีกอยู่59 60 61นี่อยู่ ภูเก็ตนั่นแหละพี่น้อง แล้วก็หลังจากนั้นก็คือบ่ได้ส่งได้หยังเลย ก็มีเงินสะสมอยู่ในหั้น40,000กว่าบาทนะคะบาทนี้ จากเงิน40,000กว่านี่ เฮาเลิกส่งมาหลายปีแม่นบ่เลิกส่งมาหลายปี แล้วเขาก็มีเงินเก็บอยู่หั้นเขาก็เอาเงินเก็บของเขาอะไปหมุนนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีเงินส่วนต่างก็คือเป็นเงินดอกเบี้ยให้เราจากเงิน40,000ที่ยายบลส่งมาตั้งแต่การตอนทำงานอยู่จนยายบลเซาเฮ็ดงานเซาส่งมันก็เลยสะสมสะสมแล้วก็เขาเอาเงินเฮาไปหมุน เขาก็เลยคิดดอกให้เป็นเงินส่วนต่างนะคะก็ได้เกือบอีกเท่าตัวนะคะ มันก็เลยเป็นเงิน สมทบมาจาก40,000เป็น70,000กว่าบาทจังซี้พี่น้อง ก็ถือว่าได้หลายอยู่เพราะว่าเฮาเสียไปตอนนั้นก็คือเราไม่ได้หวังว่าเราจะได้เงินคืนตรงนี้นะบ่รู้ซ้ำนะคะบ่รู้จ้อย แต่ว่าประกันนี่ก็คือเขาก็ทำตามกฎหมายทำตามกฎหมายที่พรบคุ้มครองหรือว่า ประกันสังคมที่มันมีกฎหมายคุ้มครองผู้ใช้แรงงานจั่งซี้นะพี่น้อง มันก็ต้องเสียแม่นบ่ ถ้าบ่เสียทางบริษัทที่ จ้างคนงานก็จะผิดกฎหมายคือกันอีหยังประมาณเนี่ยเขาก็บังคับ ต้องประกันตนจั่งซี้นะเฮาก็ประกันไปในช่วงที่เฮาเจ็บป่วยคือเราก็รักษาฟรีเฮาเป็นอีหยังเฮาก็รักษาฟรีนะคะ ไปถอนฟันไปขูดหินปูนนู่นนี่นั่นก็คือเขาก็มีสิทธิ์ให้เราฟรี มีเงินตรงนี้ให้เราฟรีเขาก็เสียไปเป็นรายเดือนรายวีคไปเขาก็หักสมทบเข้าไปสมทบเข้าไปสำหรับผู้ประกันตน แต่ในเมื่อเวลาเราไม่ได้ทำงานแล้วอ้าวเฮาผัดมีเงินเก็บมีเงินสะสมอยู่ในหั้นนะคะบาดนี้ พออายุครบ55ปี เขาก็สามารถไปขอคืนนะคะไปขอเงินคืนจากผู้ประกันตน ในกรณี ชราภาพนะคะพี่น้องนี่แหละ แต่ยายบนน่ะเลยปีมา2 ปีนะคะเลยกำหนดที่เขาให้กำหนดว่าคุณต้องมีอายุ55 ปีถึงจะมาเบิกคืนได้อย่างสินะยายบนได้57 ปียายบนจังไปเอา ก็เลยได้เงินดอกเบี้ยมาอีกนะคะพี่น้องก็ประมาณนั้น สำหรับคนที่ถามว่ายายหนูเคยเฮ็ดงานตั้งแต่ปี40ย้อนมาหาปี39 37 39 38 37นี่ได้บ่ตอนนั้นยังบ่มีเด้อค่ะเด้อตอนนั้นเขายังบ่มีมาตรานี้นะคะก็คือ สิ้นสุดการประกันตนก็สิ้นสุดคือกันกับบ่ได้มีหยังจังซี่นะพี่น้องอันนี้ก็เดี๋ยวจะเว้าสู่กันฟังเนาะว่า อันเอาเฮาก็เฮ็ดงานคือกันคือบ่ได้ปัจจัยนั้นเราคือว่าเราได้อีหยังประมาณนี้นะมันจะได้เป็น ตามมาตราเมื่อก่อนที่เขา มีกฎหมายบังคับใช้นะคะพี่น้องแต่กี้เขาบ่ได้บังคับใช้ว่าจะต้อง มีเงินคืนให้กับผู้ประกันตนพนักงานผู้ใช้แรงงานประกันตนจังซี่นะพี่น้องอันนี้เข้าใจเด้อเช็คเบิ่งว่าผู้ใดเคยเฮ็ดงานตั้งแต่ปี 40 ย้อนขึ้นมานี่บ่ได้นะคะแต่ว่า 40 ขึ้นไปนี่ได้ 40 ขึ้นมาหาปัจจุบันเนี่ยหา67เนี่ยได้นะคะพี่น้องแต่ต้องรอให้อายุ55 ปีก่อนแล้วค่อยไปเอาหรือว่าผู้ใดเฮ็ดไว้ตั้งแต่เป็นนมเป็นแน่นจนว่า ก็มาผ่านจาก 40 ขึ้นมาเนี่ย คาบเส้น2 ปี 3 ปีก็ลองเช็คเบิ่งนะคะได้อยู่แต่หังซื้อได้หน่อยเนาะแต่ว่าเฮ็ดงานหลายปีอยู่แต่ว่ามันเป็นจากหลังปีพ.ศ. 2540 ลงมา หา 39 เนี่ย ถอยลงมาเนี่ยมันจะบ่ได้เด้พี่น้องเด้อตามนี้เนาะเข้าใจตามนี้เด้อแต่ว่าคันผู้ใดบ่เข้าใจก็ทักมาได้นะคะยายบลจะบอกรายละเอียดสู่ฟังอีกอันนี้เป็นความรู้สำหรับผู้ประกันตนที่เคยทำงานโรงงานที่เคยทำงานบริษัทแล้วเสียประกันสังคมแต่ไม่รู้ว่ามีเงินคืนนะคะพี่น้องเนาะ เอาล่ะเอาซ้ำนี่ก่อนเดี๋ยวยายบลทำงานตรงนี้ก่อนพี่น้องกินกาแฟแล้วหน้าตายังไม่ได้ล้างน้ำยังไม่ได้อาบพี่น้องกินกาแฟแล้วก็ออกมาเข้าสวนเลยนะคะมาเข้าสวนเลยมื้อนี้ อันนี้ล่ะยายบลจะเฮ็ด ซื้อมามื้อนั้น มันดอกมันยางดกเลยพี่น้องแต่มันมาโดนแดดมันมาโดนแดดแล้วก็ปรับสภาพไม่ได้นะคะเขาปรับสภาพอะไรเขาก็เลยร่วงก็บ่เป็นหยังก็คือเดี๋ยวเขาเลี้ยงใหม่นะคะเลี้ยงให้เขาแตกยอดแตกดอกใหม่เนาะ พี่น้องประมาณนี้พี่น้องอันยายบลนั่งอยู่นี่ฮู้บ่ว่ายายบลหอมไหมหยังเนี่ยมันคือหอมแห้งแท้น่ะ กุหลาบอันนี้หอมอีหลีดิหอมแบบ ชื่นใจอีหลี กำลังเป็นช่อดอกกำลังอันนั่นแต่ว่ามันบ่หลายสีเนี่ยมันบ่หลายพี่น้องยายบลก็อยากค้อมไว้หลายๆอยู่พูนต้นสีแดงพุ่นอีกจักประมาณอาทิตย์หน้าก็คงได้ชมกันนะคะพุ่นเห็นบ่ อากลากอยู่พุ่น อัน ทานตะวันกะผุ่นเบ่งบานละล่าละรวยอยู่พุ่นพี่น้อง นี่แหละก็มีความสุขเกี่ยวกับ พวกนี้เลยสิ่งพวกนี้แหละยายบลก็ได้พี่น้องประมาณนี้เนาะเอ้าให้ความรู้กับพี่น้องเฮาเนาะผู้ใดข้องใจผู้ใดบ่เข้าใจแนวใดก็ถามเนาะได้เด้อพี่น้องเด้อเอาส่ำนี้ก่อนจ้าสวัสดีค่ะพี่น้อง